วัคซีนที่นำมาให้บริการในวันนี้ วัคซีนซิโนแวคเป็นวัคซีนชนิดเชื้อตาย มีความปลอดภัยสูง ใช้กับผู้ที่มีภูมิคุ้มกันบกพร่องได้ เป็นเทคโนโลยีรูปแบบเดิมที่เคยใช้มาก่อนแล้วในวัคซีนชนิดอื่นๆ เช่น วัคซีนไวรัสตับอักเสบ A เป็นต้น แต่มีข้อจำกัดคือ ต้องให้วัคซีนซ้ำเพื่อช่วยกระตุ้นการสร้างภูมิคุ้มกัน ประสิทธิภาพจะเกิดไม่เต็มที่หลังได้รับเข็มแรก ต้องฉีดครบ 2 เข็มจึงจะมีประสิทธิภาพสูงสุด และมีต้นทุนการผลิตสูง เนื่องจากต้องเพาะเลี้ยงเชื้อในห้องปฏิบัติการระดับสูง การบริหารยา วัคซีนซิโนแวคฉีดเข้ากล้ามเนื้อ 2 ครั้ง ห่างกันประมาณ 2-4 สัปดาห์ ประสิทธิภาพ วัคซีนสามารถป้องกันอาการที่รุนแรงหรือเสียชีวิตได้ และป้องกันการเกิดโรคที่แสดงอาการได้ถึง65% อาการข้างเคียง ส่วนใหญ่35%เป็นอาการที่เกิดขึ้นณบริเวณฉีดยา เช่นปวด บวม แดง บริเวณที่ฉีด หรือมีไข้ รู้สึกอ่อนเพลีย ง่วงนอน เวียนศีรษะ ปวดเมื่อยลำตัว ซึ่งท่านสามารถทานยาพาราเซตามอลเพื่อลดอาการข้างเคียงเหล่านี้ได้ โดยเข็มแรกจะมีอาการมากกว่าเข็มที่ 2 และผู้สูงอายุจะเกิดอาการข้างเคียงเหล่านี้น้อยกว่าค่ะ แต่หากมีอาการข้างเคียงที่รุนแรง เช่น ขึ้นผื่นหรือมีจ้ำเลือดทั่วตัว ชาครึ่งซีก แขนขาอ่อนแรง ปากเบี้ยว พูดไม่ชัด แน่นหน้าอกรุนแรง หายใจหอบเหนื่อย ให้ท่านพบแพทย์หรือสถานพยาบาลใกล้บ้านทันที เพื่อประเมินอาการดังกล่าว